การแปรงฟันและล้างช่องปากสำหรับผู้ป่วยใช้เครื่องช่วยหายใจ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ช่องปากสะอาดลดการสะสมของแบคทีเรีย 2. ช่วยป้องกันการติดเชื้อปอดอักเสบที่สัมพันธ์กับการใช้เครื่องช่วยหายใจ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดช่องปาก 1. แปรงสีฟันที่มีขนแปรงอ่อนนุ่ม 2. ยาสีฟัน 3. ชามรูปไต 4. แก้วน้ำ 5. Dental Suction หรือ Suction Tube 6. กระบอกฉีดยาขนาด 10 cc หรือ 20 cc 7. น้ำสะอาด 8. ไม้พันสำลี 9. ศรีราช Mouth Moisturizer Gel สำหรับทาริมฝีปากและช่องปาก ขั้นตอนการแปรงฟันและล้างช่องปาก เตรียมอุปกรณ์แปรงฟัน บีบยาสีฟันให้ได้ตามความยาวของขนแปรง เตรียมน้ำสะอาดและกระบอกฉีดยาใส่ไว้ในแก้วน้ำ ต่ออุปกรณ์ suction เปิดแรงดัน -80 ถึง -150 มิลลิเมตรประหลอด แจ้งผู้ป่วยให้ทราบก่อนการแปรงฟัน จัดท่านอนศีรษะสูง 30-45 องศา กรณีที่ไม่สามารถจัดท่าศีรษะสูงได้ ให้ตรวจสอบ Pressure Cuff ให้ได้แรงดัน 25-30 เซนติเมตรน้ำก่อนการแปรงฟันทุกครั้ง ดูดน้ำลายในช่องปากและลำคอ ดูดเสมหะในท่อช่วยหายใจ ตะแคงหน้าผู้ป่วยไปหาผู้แปรงฟัน ให้ท่อช่วยหายใจอยู่บริเวณมุมปากด้านบน รองชามรูปไตไว้ใต้แก้มด้านล่าง วาง Dental Suction หรือ Suction Tube ไว้บริเวณมุมปากด้านล่าง วางแปรงสีฟันทำมุม 45 องศากับคอฟัน หรือรอยต่อของฟันกับเหงือก ขยับแปรงสีฟันไปมา สั้นๆ เบาๆ แล้วปัด ฟันด้านล่างให้ปัดขึ้น ฟันด้านบนให้ปัดลง ฟันหน้าด้านในวางแปรงในแนวตั้ง แล้วขยับขึ้นลงตามแนวฟัน ฟันด้านบดเคี้ยว ขยับแปรงสีฟันไปมา แปรงลิ้นโดยกวาดขนแปรงจากด้านในออกด้านนอก ทำความสะอาดเพดานปาก เหงือก กระพุ้งแก้ม โดยใช้กระบอกฉีดยา ดูดน้ำสะอาด ล้างภายในช่องปาก จนน้ำล้างช่องปากใส และช่องปากสะอาด ระหว่างนี้ใช้ Dental Suction ดูดน้ำออกจากช่องปากจนหมด ทาสีราด Mouth Moisturizer Gel ภายในช่องปาก และริมฝีปากภายหลังการแปรงฟัน ข้อควรระวัง กรณีผู้ป่วยไอหรือขย้อนท่อช่วยหายใจ หยุดการแปรงฟันและดูดน้ำออกจากปากให้หมด เมื่อไม่มีอาการดังกล่าว จึงทำการแปรงฟันต่อ ผู้ปฏิบัติควรได้รับการสอนสาธิตและฝึกปฏิบัติการแปรงฟันในผู้ป่วยที่ใส่ท่อช่วยหายใจจนชำนาญ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เช่น ผู้ป่วยสำลัก ท่อช่วยหายใจเลื่อนหลุด หรือมีการบาดเจ็บในช่องปาก เป็นต้น